ไปต่อกันที่เรื่องราวของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งล่าสุดมีการแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาคนใหม่ค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์แถลงเมื่อวันอังคาร เสนอชื่อนายนีล กอซุสนะคะผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เขต 10 เมืองเดนเวอร์
When Justice Scalia passed away suddenly last February,
รัฐโคโลราโดเป็นผู้ พิพากษาศาล
I made a promise to the American people.
ฎีกา แทน ตำแหน่งที่ว่างมานาน นับตั้งแต่ผู้พิพากษาอันโตนินสกาเลียเสียชีวิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วค่ะ
If I were elected president, I would find the very best judge in the country
ทรัมป์แถลงว่า
for the Supreme Court.
ผู้พิพากษากอ ซุสนะคะมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายอย่างโดดเด่น
Be the most transparent judicial selection process in history.
ฉลาดปราดเปรื่องและ วินัยสูง
Months ago,
และยังได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายทางการเมืองค่ะ
please, Louise, Judge.
และเชื่อว่าเขาจะทำหน้าที่ดำรงความยุติธรรมได้อย่างน่านับถืออีกด้วย
Here they come. Here they come.
ทันทีที่วุฒิสภาลงมติรับรองค่ะ นอกจากนี้นะคะกอซุสในวัย 49 ปี ซึ่งเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาที่อายุน้อยที่สุดในรอบ 25 ปีเลยทีเดียวนะคะ ได้กล่าวว่าเขาตระหนักดีถึงความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แต่หากว่าได้รับมติรับรองแต่งตั้ง เขาจะใช้อำนาจหน้าที่เพื่อรับใช้รัฐธรรมนูญ และกฎหมายด้วยความซื่อสัตย์ค่ะ คณะผู้พิพากษาศาลฎีกานะคะประกอบด้วยผู้พิพากษา 9 คน มีวาระดำรงตำแหน่งตลอดชีพทำหน้าที่เป็นผู้ชี้ขาดสุดท้ายในหลายประเด็นอ่อนไหวทางสังคม
Mr. President, thank you very much.
รวมถึงเรื่องของการทำแท้ง
Mr. President, Mr.
สิทธิทางเพศ
Vice President,
การควบคุม อาวุธปืน
you and your team
และสิทธิทาง ศาสนาค่ะ
have shown me great courtesy in this process.
กอซุสนะคะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย และฮาร์วาร์ดลอว์สคูล
My most solemn assignment.
ยึดการตีความรัฐธรรมนูญ ตามเจตนารมณ์
Standing here
เช่นเดียวกับสกาเลียที่เสียชีวิต
in a house of history,
ไปนะคะ
acutely aware of my own imperfections,
เขากล่าวด้วยว่าพร้อมจะ ตอบข้อซักถามของสมาชิกวุฒิสภาทั้งสอง
I pledge to divinely confirm I will do all my powers permit
พรรค ในการพิจารณา รับรองการแต่งตั้ง
faithful serving the Constitution and laws.
ค่ะ แต่ก็มีผู้ประท้วง นะคะออกมารวม
The Supreme Court's work is vital not just to a region of the country, but to the whole.
ตัวกันด้านนอกศาลฎีกา เพื่อต่อต้านกอซุสเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาคนใหม่ค่ะ เวด แฮนเดอร์สันนะคะประธานและ CEO ของการประชุมผู้นำว่าด้วยสิทธิพลเมืองและมนุษยชน กล่าวว่าพวกเขาต้องการปกป้องความเป็นกลางภายในศาลฎีกา ไม่ให้ถูกบ่อนทำลายโดยรัฐบาล
To send the Trump administration
ที่ดูเหมือนกับว่าจะไม่ยึดมั่นคุ้มครองสิทธิ
and the American people an important message,
ตามรัฐธรรมนูญของทุกคนในสังคมค่ะ
and that when rights are at risk,